ไปเลย
อ่า ตาสิ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มาทำความสะอาดกองรถไถ 50 แรง นี่ผมก็จะใช้เป็นกองของ Ford 6006 นะครับ กองเดิมก็เป็นกองแห้ง ผมก็เอาออก บ้านฝุ่นเยอะ ก็หน้าฝนแล้วผมก็ เตรียมตัวทำกระเช้าใส่กระเช้า และกระหล่ำ ให้พี่น้องคนไทยได้กิน นี่ผมก็ทำความสะอาดกองอากาศ นี่ผมก็ทำเทอร์โบมา 50 แรงของ เทอร์โบของอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบ นะครับ นี่ผมก็ทำความสะอาดแล้ว บ้านบนเขาก็จะนิยมใช้กัน 50 แรงนะฮะเพราะว่าเป็น รถไถที่อยู่ในคุณภาพกลางๆ ไม่ได้ใช้งานหนัก ใช้งานกลางๆครับ ใช้กินขาวขึ้นขาวอะไรกันนะฮะ
เขา อาฮา
นี่ครับผม
โฮโฮ
นี่ก็เหลือแต่ขั้นตอนใส่น้ำมัน
เดินเดินแม่บอกว่าพ่อตาแค่นี้พอแล้วนะแม่ไม่ทา
เป็นน้ำมันเครื่องเก่าหรือว่าน้ำมันเครื่องใหม่ก็ได้นะฮะ นี่ครับผม แต่ผมจะใช้เป็นน้ำมันเครื่องใหม่ เป็นของโตโยต้า เพราะพ่อเพิ่งไปถ่ายมา
ใช้น้ำมันเครื่องอะไรครับ
มันเหลือ น้ำมันเครื่องของ
โชว์หน่อย
โตโยต้านี่แหละครับ 5W30 เป็นพวกน้ำมันเก่าก็ได้นะฮะน้ำมันเก่าน้ำมันไถ่ทิ้งหรือว่าน้ำมันไฮดรอลิกอะไรก็ได้ แต่อันนี้มันเหลือไง พ่อไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์มายังไม่พอนะฮะ จะเป็นน้ำมันเครื่องเก่า ที่ถ่ายจากรถยนต์อะไรก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นใหม่เสมอนะฮะ พอไว้กองขี้ฝุ่น นี่ครับผมก็จะใช้น้ำมันเก่า เทผสมไปเลย
อ่า ตาสี พ่อเอาชาเขียว
ใช้ค่ะ
เอาชาเขียว
นี่ครับผม ให้มันเกือบเต็มในถาดนะฮะ แล้วเหลือไว้นิดนึงให้มันกองน้ำมัน นี่ครับผมต่อไปผมจะใส่ขั้นตอนใส่